ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
มี ก็ไฟก็ดับไปเลย ครับผมแล้วก็มีกลุ่มควันขึ้นที่คัทเอาท์แล้วก็
อายุประมาณ70 ปี
เพราะฉัน70แล้วปกติ มันมีทั้งไม้สักแล้วก็ข้างล่างมันข้างขวาเป็นปูนมั่งคือไม้ของตึกอะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาอะไรมาไม่ได้เลยนะเนี่ย นายกอยู่ว่าตายอย่าว่าตายมาให้ผมก่อน ไปมาติดหน้ากุฏิแล้วก็ทุบกระจกทะลุออกมาแต่นี้
ตอนนั้นหลวงพ่อทำอะไรอยู่ครับ
นอนหลับ
นอนหลับอยู่
นอนตอนธรรมดาก็นอนตี 4 โมงเย็น ตื่นที่ไปปั๊บเณรมาเรียก เขาก็จะไปตื่นขึ้นมาจะมาร้อนจังวะ ตื่นขึ้นมามาร้อนเอ้าอาชีพไป ไอ้นั่นมันทุบกระจกก็ลอดออกมาช่องนี้ จะก้าวไปพ้นเนี่ยนี่โดนไม่แผล
ไงเรา
ไปสิ ไปสิ
ไม่เป็นไร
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 ไม่เป็นไรเราไปไปแกะ แปะดิ
ผม
ไฟมันตัด แอร์มันก็ตัด นั่งรองแอร์ต่อช่องออกก็วิ่งออกมาดูเสียงมันปึ้ง โอ้โหวิ่งข้างหน้าเข้าไม่ได้แล้ว วิ่งเข้าข้างล่างก็ต่อย
แสดงว่ามันลุกแล้วที่ปึ้ง
เรียกต่อยโทรหาพี่เขต
น่าจะที่ปึ้งนั่นกระโดดเลย